สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูปุ้ยนะคะ สุภจิราวงศ์มาดิตค่ะ วันนี้คุณครูมาสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ในเรื่องการวิเคราะห์สารอาหารนะคะ การวิเคราะห์สารอาหารของเรานะคะ ในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนในเรื่องสารอาหารและประโยชน์ของสารอาหารค่ะ เราได้รับได้นำความรู้ ของครั้งที่แล้วมาใช้ในการวิเคราะห์สารอาหารที่เราจะได้ เรียนกันต่อไปนี้นะคะ อันดับถัดไปนะคะ คุณครูจะขอทบทวนก่อนเนาะทบทวนก่อนว่าอาหารที่สารอาหารที่เราเรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยมีทั้งหมดห้าหมู่ เนาะนะคะอาหารมีห้าหมู่แต่สารอาหารมีทั้งหมดหกประเภทได้แก่อะไรบ้างนะคะได้แก่น้ำค่ะ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่นะคะวิตามิน แล้วก็ไขมันค่ะยังจำกันได้ไหมเอ่ยนะคะ จำกันได้เนาะไม่ไม่ลืมกันนะคะคราวนี้ใน คาบเรียนนี้นะคะ คุณครูก็จะสอน ให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้จากครั้งที่แล้วนะคะในสารอาหารทั้งหมดหกประเภทของเราเนี่ยมาวิเคราะห์ว่าอาหารที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดูในวันนี้ นะคะมีสารอาหารอะไรบ้างอย่างตัวอย่างข้างๆนี่เลยค่ะนะคะก็คือข้าวผัดกุ้งโหน่าทานมากเลยค่ะนักเรียน เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันนะคะว่าในข้าวผัดกุ้งหนึ่งจานเนี่ยมีสารอาหารประเภทใดบ้าง นะคะอาหารที่เราจะทานเนี่ยครบห้าหมู่หรือเปล่านะคะอ่าอันนี้คือข้าวผัดกุ้งเนาะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะให้นักเรียนดูว่าว่านักเรียนต้องวิเคราะห์ออกมานะคะ อ่า ให้นักเรียนวิเคราะห์สารอาหารให้ถูกต้องเอ๊สารอาหารพวกนี้ เอ๊คุณครูชี้ไปเนี่ยมันคือสารอาหารประเภทใดเอ่ยนะคะเอ๊มะนาวมันคืออะไรแตงกวาคืออะไรนะคะมะเขือเทศคืออะไรนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลยค่ะคือข้าวผัดกุ้งใส่ไข่ เฮ้ยข้าวผัดไข่ใส่กุ้งโอเคไม่เป็นไรนะคะสลับกันได้นะคะอ่าข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนะคะอืมนักเรียนดูนะคะ ว่ามันมี สารอาหารประเภทใดบ้างนะคะะคุณครูจะให้นักเรียนคิดก่อนนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเฉลยกันค่ะ นักเรียนน่าจะตอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เฉลยกันเลยแล้วกันนะคะ ในข้าวผัดไข่ใส่กุ้งเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วยข้าวข้าวคือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ นะข้าวเนี่ยเราจะต้องไปผัดใช่ไหมคะซึ่งเวลาเราไปผัดเราก็ต้องใส่น้ำมันถูกไหมคะดังนั้นข้าวเนี่ย ข้าวผัดเนี่ยก็จะมีไขมันนะคะก็ได้มาจากน้ำมันพืชนั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีผักนะคะผักก็ได้แก่พวกอะไรบ้างนะคะมะนาวแตงกวาผักชีต้นหอมนะคะมะเขือเทศนะคะผักพวกนี้จะให้อะไรคะสารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ค่ะ นะคะอ่าข้าวผัดไข่ใส่กุ้งก็บอกไว้แล้วว่าต้องใส่ไข่กับใส่กุ้งถูกไหมคะดังนั้นไข่กับกุ้งจัดว่าเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ยากไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะโอ้โหง่ายมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะอาหารชามจานถัดไปของเรา นะคะก็คือต้มจืดเต้าหู้หมูสับค่ะนะต้มจืดเต้าหู้หมูสับเอ๊ช่วยกันตอบซิว่าในต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนี่ยมีสารอาหาร ประเภทใดบ้างค่ะ น่าจะตอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะมาเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ นะคะในต้มจืดเต้าหู้หมูสับเนี่ยเราก็จะมีเต้าหู้ใช่ไหมคะซึ่งเต้าหู้เนี่ยจัดว่าเป็นโปรตีนค่ะมีหมูสับหมูสับก็เป็นโปรตีนค่ะมีใบผักเห็นไหมคะก็คืออะไรคะวิตามินและเกลือแร่ค่ะมีไขมันใช่ไหมคะเวลาเราต้มหมูไปไขมันก็จะลอยขึ้นมานั่นคือไขมันในเนื้อหมูนั่นเองเราก็จะได้ไขมันค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะคราวนี้ไปดูตัวอย่างอาหารจานถัดไปค่ะ โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะอาหารจานนี้คือสเต็กหมูนั่นเองค่ะโอ้นักเรียนต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วนะคะสเต็กหมูที่เราทานกันเนี่ยในจานเนี่ยมีสารอาหารประเภทใดบ้างค่ะ น่าจะเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะสเต็กหมูนะคะอ่าจะเห็นว่าสเต็กหมูของเราเนี่ยมีเนื้อหมูใช่ไหมคะนักเรียนเนื้อหมูก็คือโปรตีนค่ะ ในเนื้อหมูมันก็จะมีมันอยู่ข้างๆเห็นไหมคะนั่นคือไขมันใน ในไขมันหมูใช่ไหมคะเราก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มของไขมันค่ะต่อไปมีผักใช่ไหมคะผักก็ได้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ค่ะ มันฝรั่งค่ะมันฝรั่งเนี่ยเป็นอะไรคะจัดว่าเป็นแป้งค่ะคือคาร์โบไฮเดรตค่ะและผักต่างๆนะคะก็จะได้วิตามินและเกลือแร่ค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นะคะ ไปค่ะโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสค่ะ นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสของเรามีสารอาหาร อะไรบ้างค่ะ อ่าน่าจะตอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอ่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสของเรามีอะไรมั่งเอ่ย เห็นแน่ๆคือมีหมูแน่นอนค่ะก็คือโปรตีนค่ะ นะคะอ่าเราเอาหมูไปต้มใช่ไหมคะก็จะมีไขมันในหมูแล้วก็ไขมันในลูกชิ้นลอยออกมานะคะก็จะเป็นไขมันค่ะนะคะในทำกินก๋วยเตี๋ยวก็จะต้องมีกระเทียมเจียวนะคะก็จะเป็นไงคะมีไขมันอยู่แล้วนะคะจากน้ำมันพืชใช่ไหมคะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นแป้งค่ะคือคาร์โบไฮเดรตค่ะ มีลูกชิ้นค่ะนะคะลูกชิ้นจัดว่าเป็นโปรตีนค่ะมีผักต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักชีต้นหอมถั่วงอกนะคะอันนี้มีมะนาวด้วยเป็นต้มยำนะคะก็จะมีวิตามินค่ะนะคะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนง่ายมากๆต่อไปค่ะแซนด์วิชทูน่าโอ้โหน่าทานมากเลยนะคะนักเรียน นะเห็นและหิวเลยใช่ไหมคะอ่าแซนด์วิชทูน่านะคะไอ้เขียวๆนี่มันคืออะโวคาโดนะคะนักเรียน นะคะ อ่า นักเรียนมาช่วยกันตอบเร็วว่ามันมีสารอาหารประเภทใดกันบ้างค่ะ และตอบกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนักเรียนเอามาดูเฉลยกันค่ะ นะคะแซนด์วิชทูน่าของเรานะคะมีอะโวคาโดจริงๆด้วยค่ะนะคะอะโวคาโดนะคะจัดว่าเป็นไขมันค่ะซึ่งจัดว่าเป็นไขมันชั้นดีนะคะอ่ามีขนมปังค่ะขนมปังคือคาร์โบไฮเดรตค่ะมีผักนะคะผักสลัดนะคะก็จะเป็นพวกวิตามินและเกลือแร่ค่ะมีปลาทูน่าค่ะจัดว่าเป็นสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ นะคะง่ายมากเลยนะคะจากตัวอย่างต่างๆนะคะ ตั้งแต่ข้าวผัดมาเรื่อยๆนี่นักเรียนน่าจะตอบกันได้มากมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีความเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ ไปค่ะ นะคะเมื่อนักเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์สารอาหารออกมาได้แล้วนะคะลำดับถัดไปเนี่ยคุณครูจะสอนเกี่ยวกับการคำนวณพลังงานจากสารอาหารค่ะ พลังงานจากสารอาหารที่เรารับประทานเนี่ยนะคะ ที่เราที่เราเรียนจากครั้งที่แล้วมาเนี่ยนะคะที่คุณครูให้นักเรียนดูคลิปเนี่ยนักเรียนจะรู้เลยว่าคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนเนี่ยหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานแค่เก้ากิโลแคลอรี่นะคะเราก็จะเอา การเรียนในครั้งที่แล้วเนี่ยมาใช้ในการคำนวณหาพลังงานของสารอาหารนั่นเองค่ะนะคะคราวนี้เรา เรามาทบทวนครั้งที่แล้วกันดูนะคะอ่าเราทบทวนครั้งที่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าสารอาหารทั้งหกประเภทเนี่ยคุณครูได้แบ่งออกเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานและสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานถูกไหมคะ สารอาหารที่ให้พลังงานก็ได้แก่ไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรต ส่วนอาหารสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานก็ได้แก่วิตามินกับเกลือแร่ถูกไหมคะสารอาหารที่ให้พลังงานก็ได้แก่ไขมัน นะคะไขมันเนี่ยหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่โปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะส่วนสารอาหารที่ไม่ได้ให้พลังงานนะคะก็คือวิตามินและเกลือแร่แล้วก็น้ำ นะคะอันนี้นักเรียนน่าจะจำได้นะคะอ่ะคราวนี้ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการคำนวณพลังงานกันค่ะ อ่าคราวนี้คุณครูมีตัวอย่างหนึ่งตัวนะคะมาให้นักเรียนช่วยกันคิดนะคะคำนวณหาพลังงานจากสารอาหารนะคะซึ่งอาหารชนิดนี้จะประกอบไปด้วยโปรตีนสี่กรัม คาร์โบไฮเดรตสามกรัมวิตามินหนึ่งกรัมเกลือแร่ ศูนย์จุดห้า กรัมไขมันห้ากรัม เอสารอาหารทั้งหมดนะคะคุณครูก็แยกออกมาให้นักเรียนคิดหาพลังงานของสารอาหารนะคะแล้วก็หาพลังงานรวมของสารอาหารอ่าคุณครูจะให้นักเรียนลองคิดดูก่อนว่านักเรียนจะคิดถูกหรือคิดผิดนะคะอ่าให้เวลานักเรียนคิด สักสองนาทีค่ะ ไม่ยากนะคะนักเรียนโปรตีนหนึ่งกรัมเนี่ยจะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมเนี่ยจะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่และไขมันหนึ่งกรัมเนี่ยจะให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่นะคะลองคิดดูค่ะนักเรียน เมื่อคิดพลังงานของแต่ละตัวเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนนำพลังงานของแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันค่ะโดยใช้วิธีการบวกนะคะเราจะได้พลังงานรวมของอาหารชนิดนี้นะคะ อ่านะคะนักเรียนน่าจะคิดคำนวณกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้คุณครูจะขอเฉลยบ้างนะคะอ่าเรามาดูเฉลยกันเลยแล้วกันนะคะอาหารประเภทนี้นะคะประกอบไปด้วยโปรตีนสี่กรัมคาร์โบไฮเดรตสามกรัมวิตามินหนึ่งกรัมเกลือแร่ ศูนย์จุดห้า กรัมและไขมันห้ากรัมนะคะจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยขีดค่าตรงวิตามินและเกลือแร่และเขียนว่าไม่ให้พลังงานดังนั้นวิตามินและเกลือแร่เราไม่ต้องมาใช้ในการคำนวณหาพลังงานของสารอาหารนะคะเนื่องจากวิตามินและเกลือแร่ให้พลังงานศูนย์กิโลแคลอรี่ต่อกรัมนั่นเองค่ะ นะคะคราวนี้เราก็มาดูโปรตีนโปรตีนสี่กรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่อ่าเราก็คิดสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกค่ะ คาร์โบไฮเดรตสามกรัมนะคะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะคะก็สามคูณสี่เท่ากับสิบสองค่ะ ไขมันหนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ก็เป็นห้าคูณเก้าค่ะเท่ากับสี่สิบห้ากรัมค่ะคราวนี้เราหาพลังงานรวมทั้งหมดก็เอามาทำอะไรกันคะเอามาบวกรวมกันนะคะคือโปรตีนสิบหกบวกคาร์โบไฮเดรตสิบสองและก็บวกไขมันสี่สิบห้ารวมแล้วจะได้พลังงานทั้งหมดเจ็ดสิบสามกิโลแคลอรี่ค่ะ ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณหา พลังงานจากสารอาหาร นะคะก็ไม่ได้ยากเกินไปนะคะ อ่า ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของนักเรียนแล้วก็คือกิจกรรมทำใบงานนั่นเองนะคะใบงานที่คุณครูให้นักเรียนไปก็คือคุณครูได้ให้ตารางแสดงส่วนประกอบของอาหารและค่าพลังงานของอาหารแต่ละอย่างไปแล้ว นะคะกำหนดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ย นะคะตอบคำถามมานะคะว่าอาหารชนิดไหนให้พลังงานมากและให้พลังงานน้อยอาหารชนิดไหนให้ปริมาณโปรตีนมากที่สุด นะคะอาหารชนิดไหนให้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตมากที่สุดอาหารชนิดไหนไม่ให้สารอาหารประเภทไขมันอาหารชนิดไหนไม่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะถ้าต้องการค่าพลังงานเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ กิโลแคลอรี่ควรทานอาหารชนิดใดบ้างนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะก็ให้นักเรียน กลับไปทำเป็นการบ้านนะคะและนำใบงานเนี่ยกลับมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะคะทำใบงานให้ถูกต้องทุกๆคนนะคะเรื่องเกี่ยวกับการหาค่าพลังงานของอาหารไม่ได้ยากเลยนะคะ ให้นักเรียนสู้ๆค่ะนะคะและก็วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน นะคะและพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน